สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่องค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทย สำนักงานอสคภาคใต้ หรือที่เรียกกันว่าโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์นมปราณบุรี สำนักงานอสคภาคใต้ตั้งอยู่ที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ต่อจากนี้เราเชิญชมโรงงานด้านในกันค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง รัฐทางรัฐบาลก็ได้มีการส่งเสริมการเลี้ยงโคนมในเขตพื้นที่ประจวบ โดยเริ่มที่สหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ แล้วก็ที่สองคือ สหกรณ์นิคมสร้างตนเองเนินดินแดง อันที่สามนะเป็นโครงการเลี้ยงโคนมทดแทนการปลูกสับปะรด ซึ่งในขณะนั้นนะครับ ก็ได้นำน้ำนมดิบไปส่งที่อสคมวกเหล็ก หลังจากนั้นทางสำนักงานอสคภาคใต้เอง ก็ได้ดำเนินการก่อสร้างโรงงาน ก็ได้รับ การบริจาคที่ดินนะครับ จากสมาคมผู้ปลูกอ้อยของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เพชรบุรี ที่ดินแห่งนี้มัน ยี่สิบ ไร่ ซึ่งโรงงานเราเปิดดำเนินการผลิตนมกล่องแรกวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด
สคภาคใต้เรามีกำลังผลิตอยู่วันละหนึ่งร้อยยี่สิบตันต่อวัน ผลิตภัณฑ์หลักๆของเราก็เป็น ยู เอช ที เป็นหลัก นมโรงเรียนบางส่วน นม ยู เอช ที เราจะผลิตจืดหวานช็อก แต่นมพาสเจอไรส์เราจะผลิตเป็นนมถุง สำหรับส่งในโรงเรียนพื้นที่ใกล้เคียง เราได้รับรองคุณภาพระบบ ไอ โซ หมื่นสี่ ไอ โซ เก้าพันหนึ่ง และก็ระบบ จี เอ็ม พี เอส เอ ซี พี อสคภาคใต้ เป็นที่เดียวที่ได้รับการส่งออกไปประเทศจีน และส่งเข้าร้านค้าแมคโดนัลด์
อสคภาคใต้เรารับน้ำนมดิบจากสหกรณ์ทั้งแปดสหกรณ์เมื่อเราได้ตัวอย่างมาจากรถนมแล้วเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างเพื่อส่งให้กับหน่วยจุลชีววิทยาก่อนเป็นลำดับแรก แล้วก็จะมีอีกตัวอย่างหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการตรวจ resazurin test หลักการจะเป็นหลักการเดียวกับการตรวจ methylene blue test ค่ะ หลังจากนั้นก็จะกลับหลอดทดลองนะคะเพื่อให้ตัวอย่างน้ำนมกับสีของ เอ็ม บี กับ resazurin test เนี่ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็นำไปใส่ water bath โดยบ่มที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดบวกลบหนึ่งองศาค่ะ ขั้นตอนถัดไปจะเป็นการเก็บตัวอย่างสำหรับตรวจค่าจุดเยือกแข็งในน้ำนม หลังจากนั้นตัวอย่างจะถูกนำเข้าไปตรวจในเครื่อง MilkoScan เพื่อตรวจค่าองค์ประกอบน้ำนมดิบ แต่ว่าก่อนการตรวจด้วยเครื่องเนี่ยเราจะต้องนำตัวอย่างน้ำนมดิบมาอุ่นใน water bath ที่อุณหภูมิ สามสิบเจ็ดบวกลบหนึ่งองศาเซลเซียสเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ
ก็ในส่วนของน้ำนมดิบที่ผ่านการตรวจคุณภาพจากแผนกควบคุมคุณภาพนะคะ เราก็จะทำการรับน้ำนมดิบแล้วก็เข้าสู่เครื่องฆ่าเชื้อพาสเจอไรส์ค่ะ โดยการพาสเจอไรส์ที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบ องศา เป็นเวลา สิบหก วินาที หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีการส่งน้ำนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อพาสเจอไรส์เข้าสู่กระบวนการ ยู เอช ที ค่ะ
เราจะมีกำลังการผลิตในการฆ่าเชื้อก็คือ สิบ ตันต่อชั่วโมง แล้วก็มีอุณหภูมิฆ่าเชื้ออยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ถึงหนึ่งร้อยสามสิบแปด องศา เป็นเวลา สี่ วินาที หลังจากนั้นเราจะนำน้ำนมที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วเข้าสู่เครื่องบรรจุปลอดเชื้อค่ะ ซึ่งมีทั้งหมด หก เครื่องบรรจุด้วยกัน โดยมีไซส์ทั้งหมดก็คือ สองร้อยห้าสิบ สองร้อย แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร
ในส่วนของคลังสินค้ามีพื้นที่ในการจัดเก็บผลิตภัณฑ์นม ทั้งหมด สาม โกดังนะคะ แต่ละโกดังมีพื้นที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตารางเมตร เราจะจัดเก็บผลิตภัณฑ์นมของเราไว้บนไม้พเลท แล้วก็จะซีลด้วยพลาสติกใสเพื่อความปลอดภัย แล้วก็ไร้การรบกวนจากสัตว์แมลงมากัดแทะ แล้วก็จะจัดเก็บผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเนี่ยไว้บนชั้นวางผลิตภัณฑ์นม
โดยภาพรวมของภาคใต้นะครับพื้นที่ภาคใต้ ยี่สิบสอง จังหวัด ตั้งแต่จังหวัดกาญจนบุรีถึง พื้นที่เขตสามชายแดน สาม จังหวัด แบ่งลูกค้าออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่ม Modern Trade ส่วนกลุ่มที่สองเป็นลูกค้าของ Traditional Trade นะครับ เอเย่นตัวแทนรายจังหวัด ในส่วนกลุ่มที่สาม กลุ่มลูกค้านมโรงเรียน
สำหรับระบบบำบัดน้ำเสียของสำนักงานอสคภาคใต้ เป็นระบบบำบัดน้ำเสีย แบบ Activated Sludge รับน้ำเสียจากกระบวนการผลิตวันละ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวัน ซึ่งในหลักการระบบบำบัดน้ำเสียนั้นจะใช้หลักการเติมอากาศบนผิวน้ำและเติมสารหมักชีวภาพเพื่อเลี้ยงเชื้อจุลินทรีย์ก่อนที่จะปล่อยสู่ บ่อตกตะกอนและแปลงหญ้า อีกทั้งยังนำหญ้าไปใช้ประโยชน์ให้กับเกษตรกร
ตอนนี้เราอยู่ที่มิลแลนด์สาขาชะอำบริเวณถนนเส้นบายพาสชะอำปราณบุรีนะครับ เป้าหมายหลักเราต้องการที่จะส่งเสริมให้ผู้บริโภคบริโภคนมให้มากขึ้นให้รู้จักผลิตภัณฑ์นมให้หลากหลายตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยผู้ใหญ่ ตอนนี้เราอยากจะให้ผู้บริโภคเนี่ย บริโภคนมให้มากขึ้น ถ้าเราบริโภคนมมากขึ้นทำให้เกษตรกรเราก็อยู่ดีกินดีด้วย อันนี้ก็เป็นเป้าหมายหลักของที่นี่